อีกสองสัปดาห์ข้างหน้า နောက်နှစ်ပတ် อีกสองสัปดาห์ข้างหน้า နောက်နှစ်ပတ် อีกสองสัปดาห์ข้างหน้า နောက်နှစ်ပတ် สัปดาห์ที่หนึ่ง ပထမအပတ် สัปดาห์ที่หนึ่ง ပထမအပတ် สัปดาห์ที่หนึ่ง ပထမအပတ် สัปดาห์ที่สอง ဒုတိယအပတ် สัปดาห์ที่สอง ဒုတိယအပတ် สัปดาห์ที่สอง ဒုတိယအပတ် สัปดาห์ที่สาม တတိယအပတ် สัปดาห์ที่สาม တတိယအပတ် สัปดาห์ที่สาม တတိယအပတ် สัปดาห์สุดท้าย နောက်ဆုံးအပတ် สัปดาห์สุดท้าย နောက်ဆုံးအပတ် สัปดาห์สุดท้าย နောက်ဆုံးအပတ် อีกสองสัปดาห์ข้างหน้า နောက်နှစ်ပတ် อีกสองสัปดาห์ข้างหน้า နောက်နှစ်ပတ် สัปดาห์ที่หนึ่ง ပထမအပတ် สัปดาห์ที่หนึ่ง ပထမအပတ် สัปดาห์ที่สอง ဒုတိယအပတ် สัปดาห์ที่สอง ဒုတိယအပတ် สัปดาห์ที่สาม တတိယအပတ် สัปดาห์ที่สาม တတိယအပတ် สัปดาห์สุดท้าย နောက်ဆုံးအပတ် สัปดาห์สุดท้าย နောက်ဆုံးအပတ် อีกสองสัปดาห์ข้างหน้า နောက်နှစ်ပတ် สัปดาห์ที่หนึ่ง ပထမအပတ် สัปดาห์ที่สอง ဒုတိယအပတ် สัปดาห์ที่สาม တတိယအပတ် สัปดาห์สุดท้าย နောက်ဆုံးအပတ်။